จากการศึกษาขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศระบุว่า การถูกคุกคามทางเพศจะมีผลต่อสุขภาพและอารมณ์ ผู้ถูกกระทำจะมีความเครียด มีการปวดศีรษะ วิตกกังวล สูญเสียความภาคภูมิใจในตนเอง โดยประเภทของผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจแบ่งเป็น 1. ผลกระทบต่อผู้ถูกกระทำ ทำให้เสียใจ เครียด โกรธ แค้น กินไม่ได้ นอนไม่หลับ 2. ผลกระทบต่อองค์กร ทำให้สูญเสียประสิทธิภาพการทำงาน พนักงานขาดงาน 3. ผลกระทบต่อสังคม ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาสังคม ลิดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์ และความเสมอภาคทางสังคม ผลกระทบจาก sexual harassment ส่งผลร้ายแรงต่อผู้ถูกกระทำเป็นอย่างมาก ซึ่งมันจะกลายเป็นแผลในใจของพวกเขาไปตลอดกาล